ครับสวัสดีครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้เป็น Sprint Notte นะฮะ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผลิตมาแค่600คันนะฮะตัวนี้เป็นปี 2018 จดใช้งานปี 2019 นะครับ ก็จะมีคิ้วหน้าแต่งแท้ศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นตะแกรงหลังสีดำนะครับเป็นของแท้ศูนย์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะแต่งออกมาจากศูนย์แบบนี้เลยนะแล้วก็จะเป็นพวกคิ้วสีดำนะครับ กรอบไฟหน้านะเป็นสีดำกระจกดำนะครับ ฟิวบังแต่เป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คแต่งนะครับ OKD Super Low นะครับ โหลดหน้าลงประมาณนิ้วนึงนะฮะ คันนี้รถเจ้าของจอดนะฮะเลขไมล์ประมาณ290กิโลนะครับ ยางเดิมติดรถนะครับตรงรุ่นตรงปีนะฮะยางก็เป็นปี 2018 นะครับ ตุ่มหน้ายางยังอยู่นะฮะ รถสวยใสนะครับ พวงกุญแจนี่ก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ กุญแจชิปนี้ให้ครบ2ดอกนะครับ เบาะหนังเดิม กรอบไฟหลังสีดำนะครับสายไฟเลี้ยวแต่งนะครับเป็นงานเทียบนะครับไฟเลี้ยวทรงสายฟ้านะครับ เป็นของใหม่นะฮะ กุญแจชิปมีให้ครบนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษี ขายกุมภาพันธ์ 2567 รถเครื่องเดิมนะฮะ มาร์กน็อตครบนะครับ เลขไมล์290กิโลแท้นะฮะ ปี 2018 นะฮะ ก็ระบบไฟติดครบนะครับ โช้ค OKD นะฮะ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็รถขับขี่ใช้งานได้ปกติ service น้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับรวมถึง service ให้นะครับก็รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับสำหรับคนไม่มีเวลาก็มี บริการจัดส่งให้นะครับขอบคุณครับ